รฎาวัญชูบทบาทสตรีสร้างสุขภาพ จับมือองค์กรภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยภาคตะวันออก จัดโครงการ "แม่=หมอในครอบครัว" เติมความรู้การเสริมสร้างสุขภาพด้วยภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยให้สตรีและ LGBT นำสมุนไพรใกล้ตัวสร้างครอบครัวแข็งแรง เนื่องในวันโอกาสวันสตรีสากล 8 มีนาคม 2564 เมื่อวันจันทร์ที่ 1 มีนาคม 2564 นายสุนทร พรหมมา ประธานองค์กรภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยภาคตะวันออก และคณะ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการนำภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยมาใช้เพื่อปกป้องและรักษาสุขภาพของประชาชนไม่ให้เจ็บป่วยและพิการ และเพื่อส่งเสริมสิทธิสตรีให้มีความรู้และเพื่อการมีส่วนร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้แก่สมาชิกในครอบครัวและชุมชน ในงานมีการเสวนาหัวข้อองค์ความรู้ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเพื่อสตรีไทย วิทยากรร่วมเสวนาประกอบด้วย ตัวแทนผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย 8 จังหวัดภาคตะวันออก นักวิชาการและผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งได้นำผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยา เครื่องดื่มสมุนไพร อาหารเป็นยา และสมุนไพรพื้นบ้านในภาคตะวันออก มาจัดแสดงนิทรรศการด้วย โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.วรรณี เดียวอิศเรศ คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เป็นประธานเปิดงาน และมีพันตำรวจโทดร.ธนพัฒน์ กิติวงศา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนางรฎาวัญ วงศ์ศรีวงศ์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน ในฐานะองค์กรภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย และคณะเดินทางมาร่วมงานด้วย กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้น ณ สำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี